มีแดดจ้าว่าซั่นน้องว่าแดดบ่มีนี่ล่ะมีหน่อยๆนึงซะมาบ่แดดอะไรอยู่เนี่ย ยายกลมมาเมืองไทยม่วนบ่จ้าว่าซั่นหนูเอว่า สุดเท่านั้นเนาะจ้าเจ้านายหัวใจกอดๆมามาซี่ก็หัวหล่อมาขอบคุณลูกมาซี่เด้อลูกเด้อเจ้านายก็หัวใจกอดๆมาพี่น้อง อัน ม่วนจ้าว่าซั่น อันหนูเอถามว่ามาเมืองไทยม่วนบ่ม่วนสุดเท่านั้นทั้งม่วนเนาะน้องมาดาม อีหยังสิว่าสู่เมืองไทยเฮาบ่ได้ดอกเนาะ มาซี่สวัสดีจ้าหนูเอทักทายลูกมาซี่เด้อจ้า จะดีจะซัวพี่น้องคันบ่ขึ้นชื่อว่ามาอยู่เมืองนอกพี่น้องค่าของเงินเขาเจ้ามีหลายก็อยู่บ้านเฮาพี่น้องข่อยขอปักหลักอยู่เมืองไทยบ้านเฮาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะคันได้ที่ว่า ครอบครัวที่ว่า ดีก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินทุกแนวว่าซั่นน้องหมูหัวใจกอดๆมา ทุกอย่างทุกแนว เศรษฐกิจพอเพียง ไข่พี่นิคมสวัสดีค่ะอ้าวน้องไข่นุ่ยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะแวะฟังเพลงน้ำเล่าได้น้องไข่นุ่ยนะพี่น้องเสียงดีดีสวัสดีครับพี่นัทจ้าดีครับน้องสาวกลมมาสั่นน้องไข่นุ่ยเด้อจ้าเด้อ เล่าลองเพลงสมัยเก่าๆเนาะขอเพลงอันฤทัยอันนั้นก็สุโขทัยเราทมในเด้อลากันขึ้นเวทีพี่ไข่นุ่ยดีค่ะหนุ่ยทักทายเจ้านะจ้าไอ้ไข่นุ่ยไข่นุ่ยไข่กบไข่ขี้เกียจมีหมดเราให้กำลังใจนะจ้าเนาะสวัสดีแม่หมูสันน้องไข่นุ่ยทักทายเจ้าเด้อจ้า ทุกคนนะพี่น้องเนาะในวงการนี่ทุกคนมีน้ำใจดีสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย ดีครับน้องหมูดีครับพี่หมูแม่หมู <laughs> ทั้งน้องทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> ไข่นุ่ยสวัสดีจ้าไข่นุ่ยไข่ ขี้เกียจไข่กบไข่เขียดพี่เบิร์ดค่ะกับแกไม่เหมือนน้องหลายบ้านนี่เรามีหลายบ้านเราไปให้สุขคนสุขคนนะพี่น้องเนาะน้องไข่นุ่ยนี่ร้องเพลงกับมวนเด้อ หมู่บ้านนี่ก็ไปฟังเพลงน้ำเล่าอยู่ ร้องเพลงสมัยเก่าๆเนาะ เพลงพวกกัน รุ่นนั้นรุ่นยุค90 <laughs> ใคร เสียงดีเด้อพี่น้อง เสียงดีเนาะต่างคนสไตล์ของไผของมันเนาะแล้วแต่คอนเทนต์ของแต่ละคนที่จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดจังไดไปเฮาจังบ่อั่นเฮาสิขึ้นเวทีไปเฮาจังบ่ได้อั่นเงียบเหงาแม่พี่น้องเว้าง่ายๆซะไป อันขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อน้องเอวา เสียเลย4 นาทีก็สิได้ลงเวทีดอกพี่น้อง ขอบคุณทุกพี่ <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟพี่ๆน้องๆลิ้นจะแข็งจักหน่อยพี่น้องยายยายยายเป็นหยังล่ะล่ะเอิ้นยายหยังลูก <laughs> ยายว่าซั่นเพิ่นว่า นี่บักหลาสิกินบ่นี่นี่หัวหล่อมาหลานข่อยก็ได้ทักทายพี่น้องแน่ละเจ้านายถามแต่ยายสิขึ้นเวทีบ่หลานข่อยก็ได้พี่น้อง หัวหล่อมาหัวหล่อยาย <laughs> เพิ่นสิคันอยู่ผู้เดียวเพิ่นสิขี้ฮอดยายจั่งใดบุพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้เปิดเทอมโรงเรียนน้องไข่หนุ่ยว่าอั่นเคครับสุโขทัยละทมมาฟังพี่นัดคืนนี้จัดไปล่ะจัดไปม่วนม่วนเด้อสุโขทัยละทมสายสมัยก่อนสายัณห์นิรันดรเนาะเพิ่นร้องพี่น้อง แล้วร้องเสียงดีดีเจ้านายอันนายคิดถึงยายมากเลยว่าซั่นหลานข่อยพี่น้อง ดีครับหนูเอน้องไข่หนุ่ยสวัสดีหนูเอเด้อจ้ะหนูเอกับเจ้านายอันเจ้านายเป็นหลานหนูเป็นลูกสาวนะคะขอบคุณหัวใจปูปูเด้อน้องล่ะขอบคุณหลายๆบาดนี้ก็สิได้ต้นหานเด้อพี่น้องอีก3 นาทีขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจน้องตังตังน้องอูดเด้อจ้ะน้องอูดเด้ออูดเด้อพี่น้องเด้อน้องแม่กาวไล่บ่ฮอดจอดบ่ถึงน้องบูมน้องแม่หมูน้องสาวปะท้ายน้องสาวหลาหลานสาวเมลานี่น้องเสือน้องลานี่น้องแม่กาวพี่น้องสุขุสุคนลูกลูกมัดซี่เนาะจ้ะเนาะอันเรากับเพื่อนอยู่พินเนาะค่ะทุกคู่ทุกคนล่ะพี่น้อง <coughs> น้องไข่หนุ่ยเด้อจ้ะทุกไร่ทุกเลิฟพี่น้องไล่บ่ฮอดจอดบ่ถึงอาจจะข้ามกระโดดไป ขอบคุณทุกไร่ทุกเลิฟลูกไส้ลูกไส้ครับไม่ได้ลูกสาวว่าซั่น <coughs> หลานข่อยเบรกข่อยแล้วพี่น้อง <laughs> หลานข่อยว่าลูกชายเพิ่นว่าเออครับครับครับไม่ได้ว่าลูกสาวดอกลูก ขอบคุณน้องหมูเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆน้องเสือเนาะจ้าเนาะขอบคุณผู้ใดเนาะที่บ่ได้ไล่หอดเพิ่นเนาะจ้าขอโทษขออภัยที่ความที่กายเนาะพี่น้องเนาะน้องน้องมาดามทุกบ้านเด้อล่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังใจ